สิ่งที่เฮาจำเป็นที่ได้ใช้นั่นแหละ บทปฏิสังขาโย พิจารณาอาหาร บิณฑบาต พิจารณาผ้า พิจารณาที่อยู่ <coughs> รุ่นพี่ก็สอนเรา แนะเอา เอาตัวใดก่อน แนะเอา บ่ให้เล่น บ่ให้คลุกคลีกัน ให้ท่องจำบทสวดมนต์ พวกปฏิสังขาโย บิณฑบาตแน่ ผ้าแน่ ที่อยู่อาศัยแน่ <coughs> ยารักษาโรคแน่ นี่ของสำคัญจำเป็นเฮา ในหมู่สงฆ์ หมู่สามเณรพร้อม และพวกมันใหญ่ขึ้นมาแน่ก็อ่านหนังสือพระไตรปิฎก อ่านพระไตรปิฎกจบในฉบับเดียวนั่น สอบตรีโทเอกได้เลย บ่หาตายอีหยังมาก เฮาอ่านไว้ก็สอบ ได้ความรู้ตัวเองพร้อม หลายๆอย่างก็ได้หั่นแหละ อ่านแค่ฉบับเดียวนี่ มันก็รวมทั้งเบิดอยู่แล้ว สอบตรีก็ได้ สอบโทก็ได้ สอบเอกก็ได้ มันจบพระไตรปิฎกแล้ว ภิกษุสงฆ์สามเณรทั้งเบิดนั่นแหละ ถ้าเฮาอ่านไปแล้ว เฮาบ่ไปโรงเรียนก็ได้ดอก เฮาไปลงชื่อสอบเอาโลด บ่ได้ไปโรงเรียน แต่สอบธรรม ไอ้สอบไปอันพวกนี้ สอบธรรมตรีโทเอก แต่เฮาก็เรียนของเฮาอยู่แล้วนะ แบบนี้นั่น ผู้ใดสิบวชเรียนต่อ ม.1 ถึง 6 ถึงปริญญาก็ได้ ได้ทั้งนั้น อยู่ในวัดนี้ แล้วก็อีหยังอีกล่ะ ไอ้ผู้สิต่อ ม.4 ผู้สิต่อ ม.1 ก็แล้วแต่ หมดทั้งนั้น ส่วนที่สำคัญจำเป็นสำหรับหมู่สงฆ์เฮาคือ สวดมนต์ทำวัตร หรือท่องจำต่างๆ ที่เป็นเครื่องใช้ของหมู่พระเนี่ย หมู่เณรก็ว่าคือกันเด้ เณรก็พิจารณาคือกันเด้ ไปอธิษฐานใส่เพื่อได้ผ้าก็ดี เนี่ย บอกข้อวัตรกันเอา <coughs> แล้วก็ที่มันเป็นหลักๆ เนี่ยก็คือการทำสมาธิ ยืนสมาธิ เดินสมาธิ นั่งสมาธิ นอนสมาธิ นี่แหละ ส่วนอุบายที่เขาถามมาว่ามีอุบายอีหยังในการภาวนาให้ได้ผลเฉียบพลันว่าซั่น หรือว่าให้รู้คำว่าปัจจุบันให้เร็วที่สุด บ่มีอุบาย คำว่าอุบายที่เฮาคิดหา คิดหาว่าอยากให้มันได้ผลเร็วๆ นั่นเป็นตัณหา เป็นอุปาทาน เป็นอิหยังที่หลอกให้เฮาส่งจิตออกนอกเด้อ แค่บ่คิดหาอุบาย นั่นก็เป็นปัจจุบันแล้ว คือบ่ไปคิดหาอุปกรณ์มาเสริม บ่ไปคิดหาอุบายว่าต้องคิดแบบใด ต้องทำแบบใด มั่นคงอยู่ในแค่ลมหายใจ จุดอุณาโลม คือเอาอาการปีติมาเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้ทรงฌานเจริญฌาน อย่าหนีจากหลักใหญ่มันเลยคือลมหายใจ ถ้าผู้ใดมีสติเนี่ย สติก็คือจิตแล้ว ก็จิตในจิตบ่แฮงแล้ว สติก็เลยควบคุมบ่ให้มันคิดไปทางใหม่ อยู่ในลมหายใจ เนี่ย เห็นว่ากายเวทนาจิต จิตเวทนากาย นี่มันอยู่แล้วเด้นี่ แค่ว่ามีลม นึกถึงลมหายใจนี่ นึกกับจิตบ่แฮงแล้ว นึกกับจิตถึงแล้ว บ่ให้มันคิดไปทางใหม่ ก็เลยเอิ้นเป็นจิตในจิต หรือสติกำกับจิต ประคองไว้ ให้อยู่ในความรู้สึก ผู้อยู่กับลมก็อยู่กับลมไปเลย ผู้อยู่กับอุณาโลมก็อยู่กับอุณาโลมไปเลย อย่าไปหาคิดอุบายใหม่ อุบายใหม่ล้วนแล้วแต่เป็นการส่งความคิดออกไปค้นหาวิธีสิให้เจ้าของบรรลุเร็ว นั่นเป็นกิเลสอันละเอียดแยบคาย เป็นอยากซ้อนอยากเด้ จักบ่ เมื่ออยากซ้อนอยากเข้าไปแล้ว มันเลยเฮ็ดให้ความละเอียดของกิเลสตัวนั้น เฮาเลยสิมองบ่เห็นว่าอย่างนั้นอย่างนี้ เลยเกิด คือแค่ว่าข้ามนิวรณ์ เรียกว่าอยากซ้อนอยาก นั่นแหละ กามฉันทะนี่ มันมีความพอใจในความสิสงบ มันมีความพอใจในความสิอยากเป็นแบบนี้แบบนี้เลย กามฉันทะแห่งสมาธินะ จั่งซั้นแหละ เลยสงสัยว่ามีอุบายหยังบ่ นี่วิจิกิจฉา มีอุบายนั่นนี่บ่ที่ว่าให้เฉียบพลันให้เร็ว หรือว่าให้เฮาระลึกรู้อยู่ในปัจจุบัน การคิดออกนั่นแหละคือการหนีออกไปหาอดีตและอนาคต บ่แม่นปัจจุบัน การบ่คิดออกจากลมหรืออุณาโลม จุดใดจุดหนึ่งอันเป็นฐานที่ตั้งแห่งจิตแห่งเฮานั่นน่ะ นั่นคือปัจจุบัน สำหรับผู้ถามนั่นพร้อมเด้อ บ่ได้ไปหาอุบายหยังอีก ลมหายใจหนึ่ง ความรู้สึกในกายหนึ่ง นี่ ลมหายใจ ความรู้สึกในกาย ก็เป็นเวทนาในเวทนาอันเป็นอุเบกขา เวทนาไปแฮงแล้ว จิตในจิต ก็แค่ว่าควบคุมบ่ให้มันออกจากลมมั่ง ปีติที่เฮาเอาไว้อุณาโลมมั่ง นั่นแหละ กายเวทนาจิต เวทนากาย เมื่อมันตั้งมั่นดีแล้ว มันยังเห็นดอก ต่างๆ นานาอันเกิดจากภาวนา อันเกิดจากจิตสงบ อันเกิดจากจิตตั้งมั่น เรียกว่าสมาธิ ความรู้อันใดก็ช่าง บ่ว่าสิเป็นแสงสีขาวเหลืองแดง วูบวูบวาบวาบ บ่ต้องไปสนใจนำเข้ามาคิด หาเหตุผลต้นปลายกับมัน แค่เห็นอยู่ซื่อๆ หรือนิมิตต่างๆ อันเกิดเป็นภาพ สวรรค์ นรก ผี เปรต หรือบุคคลที่ฮู้และบ่ฮู้ก็ช่าง แม้กระทั่งเป็นนิมิตของพระสงฆ์องค์เจ้า หรือพระพุทธเจ้าก็ช่าง อย่าน้อมนำเข้ามาคิดนึกปรุงแต่งใดๆ ทั้งสิ้น นั่นแหละ นิมิตใดๆก็ช่าง แม้นเฮา เมื่อมันหายไปแล้ว ก็จะนำไปคิดขึ้นมาเด้ นั่นเป็นอดีตแล้ว เห็นบ่ นั่นแหละ มันสิถูกหลอก หลอกให้ไปแช่อยู่อย่างนั้น ให้ไปค้าง ให้ไปค้าง เลยเป็นละสัญญาบ่เป็นก็แม่น ละอดีตสัญญาบ่เป็นก็แม่น อย่าเอามันมาตกค้างนะ นิมิตแสง นิมิตสี นิมิตเสียง เสียง ล้วนแล้วแต่เป็นอุปสรรคทั้งนั้น ถ้าเราคิด ถ้าไม่นำเข้ามาคิดไม่เป็นอุปสรรค แล้วก็เป็นปัจจุบันพร้อม นั่นแหละ เสียงสวดมนต์บางทีมันดังมาจากฟากฟ้า สูง เสียงม่วน ดังจากเทิงฟ้าก็มี ดังแว่วๆมาทางไกล เหมือนกับว่ามาจากภูเขาลูกนั้นก็มี เสียงตีฆ้อง เสียงตีกลอง เสียงเล่นระนาด เสียงเล่นซอ เสียงต่างๆสารพัด นี่คือเสียงอันม่วน อันพึงปรารถนา แต่ว่าถ้าเฮามีเสียงอันพึงปรารถนาแล้ว โอ้ อยากฟังอีก นี่ เสียงอันไม่พึงปรารถนาก็จะเกิดขึ้นเหมือนกัน นั่นแหละ บ่ว่าสิเป็น เฮาไปใส่ชื่อสมมุติมัน หรือว่าเฮาไปให้ความหมายมันว่าเสียงดี เสียงร้าย ที่จริงสักแต่ว่าเสียงนี่ไม่ดีไม่ร้ายเด้ นี่ สักแต่ว่าเสียง มันบ่มีดีบ่มีร้าย จะไปใส่ความหมายให้มัน นั่นแหละจึงบอกว่าอย่าส่งจิตออกนอก อย่าไปคิดนำ นิมิตทั้งตา ทั้งหู ทั้งจมูก ทั้งลิ้น และทั้งกาย ทั้งกายนี่ส่วนมากก็แค่ว่าอาการปีติแทรกซ้อน เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วปีติต่างๆเกิดขึ้นมาคือเก่า แทรกซ้อน บ่ต้องไปคิดถึงมันว่ามันหยัง เวลาเฮาจิต ให้วางฐานแห่งจิตคือคำความรู้สึกอยู่หน้าผากเฮานี่พอ สำหรับผู้อยู่หน้าผากก็อยู่เด้อ สำหรับผู้อยู่บนหัวก็อยู่ไป สำหรับผู้อยู่ท่ามกลางอกก็อยู่ไป สำหรับผู้อยู่ในลมหายใจเลย อยู่ในโพรงจมูกก็อยู่ไปแค่นั้น บางทีก็ขนลุกแทรกซ้อน อย่าไปคิดว่าขนลุกแทรกซ้อนคือหยัง ก็ปีติคือเก่า ขุททกาปีตินี่มันซ้อนกันขึ้นมา บางทีมันก็โยกแทรกซ้อนนะ เป็นผรณาปีติโยก ร่างกายโยกนิ่มๆลึกๆ โยกหน้าโยกหลังโยกซ้ายโยกขวานี่ก็แทรกซ้อน บางทีโอกันติกาปีติแทรกซ้อนโดยแสงสว่างต่างๆ หลายสีพร้อม แล้วแต่มันสิเป็นแบบใด เหมือนไฟออกอยู่ในโพรงหู อยู่ในหูดังนี่ก็เป็น บ่แม่นเป็นไฟลุกบึ้มๆเด้ เป็นเหมือนหลอดนีออนนิ่มนวลขาวๆ เป็นแท่ง เป็นรูดังว่าแท่งน้ำ เป็นหยังก็แล้วแต่ อย่าคิดแทรกซ้อน ให้เฮารู้ซื่อๆ เข้าใจบ่คำว่าอย่าคิดแทรกซ้อนพร้อม เพราะพวกนี้มันก็มีของมันเองเป็นปกติ นิมิตต่างๆก็แทรกซ้อนเข้ามา แต่อย่าคิดแทรกซ้อนนะ ถ้าไปคิดแทรกซ้อนเข้ามานั่นน่ะ แสดงว่าบ่ตั้งมั่นแล้ว บ่เห็นอนิจจัง บ่เห็นอนัตตาแล้ว มันจะไปดึงเข้ามาหาเหตุหาผลหาความหมาย แต่ว่าล่ะ มันบ่อยู่กับหม่องเด้ อันต่างๆ ที่เฮาไปคิดมันเลยอยู่กับหม่อง มันเลยรั้งเฮาไว้เอง เลยบ่ฮู้จักคำว่าสติปัจจุบัน หรือปัจจุบันขณะ เลยบ่รู้ตัวนี้ แหละ เป็นความละเอียดอยู่ที่เขาถามมาก็ดี แสงสีนั้นสีนี้คืออะไร บ่ต้องไปให้ความหมายว่าคืออะไร ร้ายหรือดี บ่ต้องไปให้ความหมายว่าร้ายหรือดี อย่าไปให้ความหมาย อย่าไปคิดออก ยิ่งเรื่องอันประเภทฝันนี่อย่ามาถามดอก ฝันเห็นพญานาคห้าหัว เกี่ยวข้องอะไรกันหนู เป็นยังไงอยู่ซั่น จะคิดเข้ามาหยังภาษาฝัน มึงฝันมาแต่เกิดจนเฒ่าเดี๋ยวนี้ มึงก็ยังฝันอยู่ มึงสิเอามาหยัง ตั้งแต่ตาเฮาเห็นคนเดี๋ยวนี้ สดๆ เดี๋ยวนี้ เฮาก็ยังว่ามันบ่มีอยู่ สิภาษาหยังกับฝัน มีเกี่ยวข้องอะไร บุญสัมพันธ์ไหม มีแต่บาปสัมพันธ์อย่างที่สมมุติสิไปสัมพันธ์กับงู มึงจะเกิดเป็นงูเหรอเนาะ แหละ อย่าไปคิดเข้ามา นอนหลับฝัน มันก็ฝันซุมื้อ กูสิมาถามหยังกับกูซุมื้อ มีหนังสือทำนายฝันอยู่ ไปหาอ่านเอา บ่สนใจแนวหมู่นี้อยู่แล้ว ยังว่าบ่รู้จักบ่คำว่าปัจจุบันขณะ ปานนั้นเว้าเรื่องภาวนากวนสิไปนิพพานเดี๋ยวนี้ หนูไม่เอาอะไรแล้ว โอ้ย อีห่ามึงเอ้ย ฝันพญานาคซื่อๆ ก็สิเอามาถาม ว่าบ่เอาอีหยังแล้ว สิไปนิพพานอย่างเดียว เขาเรียกว่าไปดูดวง เซา อย่ามาเล่น <laughs> ไปเล่นนำเด็กน้อย และตอบให้แล้ว <coughs> ประเภทหลับฝัน เจ้าสิฝันเห็นพระพุทธเจ้าก็ซ่าง เขาบ่ให้สนใจเลย ขนาดตาเฮาเห็นอยู่นั่งโคโมอยู่เดี๋ยวนี้ เห็นอยู่เดี๋ยวนี้ เฮาก็ยังบ่ได้สนใจ สินำเข้าไปนึก เฮาบ่ได้เห็นแบบว่านอนหลับเด้ ย่างไปเฮาก็เห็นเด้ แต่ว่าเฮาบ่คิดแทรกซ้อน เข้าใจบ่นี่ ย่างไปตามถนนหนทาง เข้าตามป่าตามดงนี่ พุทธเจ้ายืนเทะเลออยู่ เฮาก็บ่ได้คิดแทรกซ้อนว่าสิเฮ็ดหยังเด้ รู้เฉยๆ เด้นี่ นั่นแหล้ว ฮู้ซื่อๆ บ่ได้ให้ความหมายหยังเลย อันนี้บ่แม่นนั่งหลับตาเด้ ย่างเลาะเล่นไปทั่วทีปนี่แหละ แล้วย่างควบคุมใด ควบคุมความคิดเจ้าของเอง แล้วบ่ให้มันออกในกาย ก็รู้สึกแค่ในกายซื่อๆ นั่นแหละ จึงอย่าไปคิดหาอุบายอย่างนั้น อุบายอย่างนี้ การหาอุบายนั่นแหละ คือการถูกหลอก เข้าใจบ่ล่ะ มันหลอกให้เฮาสับสนแทรกซ้อน นั่นแหละ ลมอย่างเดียวสำหรับผู้ฝึกใหม่ก็ดี ผู้เป็นแล้วเข้าใจดีแล้ว อยู่ในฐาน ฐานแห่งความรู้สึกโต รู้อิหยังก็บ่สู้รู้สึกโตดอกนะ มันสิส่ำใดเดี๋ยวนี้ รู้สึกโตนี่ เฮาเอาตัวนี้มาเป็นจุดรู้ เป็นความรู้สึกโตเฮา หน้าผากนี่ บางคนอยู่หัวโลด บางคนอยู่ท่ามกลางอก มันอยู่โลด มันบ่อยู่กับหม่องดอก แต่มันอยู่ในโตให้มันได้ หมายถึงรู้สึกโตในกายเฮานั่นแหละ บ่ต้องไปคิดหาอุบายหยังเด้อ การคิดหาอุบายเป็นการส่งจิตออกนอก เป็นถูกหลอก อยากซ้อนอยาก ตัณหาซ้อนตัณหาเด้ มันอยากแฮงโพดบ่ไปเด้ เหมือนกับหลวงปู่เจ้าเพิ่นว่า อยากไปนิพพานไปไม่ได้ เพราะมันอยาก นี่ไง ต้องซื่อลือ ต้องเฉยๆ นั่นแหละ ทำความรู้สึกอยู่ในกายก็พอแล้วเด้อ เอาละ พอ